คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่ข่าวของนักแสดงสาวคุณแพท ณปภานะคะ ที่ล่าสุดเธอก็ได้ปรึกษาทนายเตรียมเอาผิดกับคนที่รีโพสต์คลิปนะคะ เรื่องที่เธอถ่ายรูปกับแฟนคลับ แล้วก็จุดประเด็นดราม่าว่าเธอไม่รับไหว้จนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ จู่ๆก็ตกเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อีกครั้งนะคะสำหรับคุณแม่สุดแซ่บแพท ณปภา หลังจากที่มีคนถ่ายคลิปขณะที่เธอไปทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปค่ะ ซึ่งคลิปนั้นนะคะก็ได้ถูกนำไปรีโพสต์อีกครั้ง พร้อมกับจุดประเด็นดราม่าทำนองว่าทำไมแพทถึงมือแข็ง ไม่รับไหว้น้องแฟนคลับที่เข้ามาขอถ่ายรูปนะคะ ทั้งยังบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นครูเด็กอนุบาลยังรับไหว้เด็กเลยจนก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มค่ะเข้ามาวิจารณ์สาวแพทอย่างหนักเลยนะคะ ล่าสุดแพท ณปภาก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการหนึ่งว่าจากคลิปที่เห็นนั้นตัวเธอก็ได้มีการพยักหน้ารับไหว้แล้ว ไม่ใช่คนที่ไม่มีมารยาทการรับไหว้เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันนะคะ ที่สำคัญคือไม่ควรตัดสินอะไรจากคลิปสั้นๆแบบนี้ ดังนั้นค่ะจึงคิดจะเอาผิดกับคนที่รีโพสต์ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโดยตอนนี้ก็ได้ปรึกษาทนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนต้นโพสต์คนแรกที่โพสต์คลิปเธอก็บอกว่าจะไม่ขอเอาเรื่องค่ะ เพราะว่ามีเจตนาที่ดีชื่นชมเธอในมุมที่น่ารักค่ะ